สวีดัส สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนช่อง พี่น้องชาวยูทูบทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิมารีวิวเนาะครับ มาวัดขนาดให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ เฮาเฮ็ด นี่ครับ แขนยกมันเนาะครับเนาะ ครับ เฮ็ดใส่รถคูโบต้าของเฮาเนาะครับเนาะ ทดสอบเนาะครับเนาะ คลิปที่แล้วนะครับเนาะ เอาไปลองใช้งานนะครับเนาะ ก็ใช้งานได้จริงนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะมาวัดขนาด มาบอกขนาดนะครับเนาะ เพื่อว่าพี่ๆน้องเฮานะครับเนาะ สิเอาไปเฮ็ดเองนะครับเนาะ หรือว่าเฮ็ดใช้เองในครัวเรือนนะครับเนาะ ก่อนอื่นนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เอาก็เหล็กแผ่นนะครับเนาะ ตัดแล้วก็เจาะรูนะครับเนาะ ตามที่เราต้องการนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดยาวความแข็งแรงมันก็อาจจะบ่มีนะครับเนาะ เฮ็ดสั้นๆนะครับเนาะ นี่ครับ เฮ็ดใส่หูนี่ครับ หูแขน หน้าแป้นนี่นะครับ แขนยกครับ ตัวนี้เหล็กตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เฮ็ดคู่นะครับเนาะ อันนี้แล้วแต่เราสิเฮ็ดนะครับเนาะ ตัวนี้ ความยาวของตรงนี้นะครับเนาะ ความยาวตรงนี้ก็ 3 เมตร 3 เมตร 60 เนาะครับเนาะ พอดีครับ ยกใส่รถหกล้อได้เนาะครับเนาะ ที่ตัวนี้เนาะครับเนาะ ครับ หูค้ำตัวนี้เนาะครับเนาะ ถ้ายกใส่รถหกล้อประมาณ 40 เซนนะครับเนาะ ถ้ายกใส่รถปิกอัพก็สิ หูตัวนี้สิอยู่ประมาณ นี่นะครับ ประมาณ 48 เซนนะครับเนาะ ไปต่อนะครับเนาะ ตัวล่างนะครับเนาะ เนี่ยตัวล่างเขาก็เชื่อมเหล็กแผ่นสองตัวนะครับเนาะ หน้าแป้นมันเจาะรูนะครับเนาะ เจาะรู ตรงแขนมันนี่ก็เฮ็ดเหล็กแผ่นตัวเดียวนะครับเนาะ ไปเข้า ครับ ลักษณะของมันนะครับเนาะ เอาชัดๆเลยนะครับเนาะ แบบบ้านๆของเราเนาะ ความยาวเนาะครับเนาะ ความยาวของแขนตรงนี้ครับ ผมจะวัดนะ ความยาวนี่ ความยาวเบ็ดเสร็จ ยาวเบ็ดเสร็จนี่ ยาวเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ 120 เซนนะครับเนาะ ของแท่งตรงนี้นะครับ แท่งค้ำนี่นะครับเนาะ ตรงนี้นี่ ตรงนี้ เมื่อก่อนนี่ ผมจะเฮ็ดเป็นเหล็กตัวนี้นะครับเนาะ เหล็กตัวนี้ยาวมาเลย แต่ว่าเวลาเฮาใส่มันหลายๆ มันหนักนะครับ มันโยกนะครับ ตัวนี้มันจะบ่แข็งแรงนะครับเนาะ ตัวนี้มันจะบุบลงนะครับเนาะ ผมเลยเปลี่ยนเป็นนี่ครับ เอาเหล็กรางหน้าสามนะครับเนาะ มาประกบกันเนาะ เพื่อความแข็งแรงนะครับเนาะ เอาสั้นๆ ก็ได้นะครับเนาะ เพราะว่ามันจะบุบอยู่แค่ตรงนี้นะครับ เวลามันกระแทกนะครับ เวลาเฮาตกร่องมันนะครับ นี่เฮาก็เอา นี่ครับ เหล็กนี่ครับ ต่อมา นี่ครับ ต่อมาก็แขนตรงนี้นะครับเนาะ บางคนเพิ่นก็สิมักตรงนะครับเนาะ มักตรง บางคนก็มักงอนะครับเนาะ ก็ได้คือกันครับ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ ความยาวของแขนหลังครับเนาะ ก็ผ้าเขียวผมนี่ มันอยู่เมตร 50 คูณเมตร 50 นะครับ นี่ครับ ความยาวของแขน เหล็กแขนตรงนี้นะครับเนาะ ประมาณ 90 เซนนะครับเนาะ 90 เซน ตรงนี้ก็คือกันนะครับเนาะ นี่ครับ จะมีสองตัวนี้นะ นี่คือลักษณะครับ เฮาเอาน็อตก็ได้เนาะครับเนาะ ง่ายๆ ครับ นี่ครับ น็อตเสาเฮือนนะครับ นี่ครับ เสาบ้านเฮาเป็นเจาะน็อตเก่าๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะตัวนี้ครับ ครับ ครับ เอาละเอียดเลยเนาะครับเนาะ บ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะ สามารถผลิตใช้เองในครัวเรือนนะครับเนาะ บางเทื่อเฮาหาคนงานที่ว่าสิมาแบกมันมาหายากนะครับ เริ่มหายากแล้วครับ ตรงนี้เอาหูนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ง่ายๆ ครับ นี่ครับ ถ่ายเบิ่งเลยครับ นี่ครับ หาน็อตเก่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาเฮ็ด นี่ครับ ตัวนี้คือเฮ็ดเดือยนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นเฮ็ดง่ายๆ นะครับเนาะ เฮาเอา นี่ครับ เหล็กข้ออ้อยนะครับ นะครับ สอดผ่านนี่ครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดปลอกเหล็กนะครับเนาะ นี่ครับ สอดผ่านมาแล้วก็เฮ็ดตัวล็อกไว้บ่ให้มันเลื่อนนะครับ ครับผม นี่นะครับ กลไกตรงนี้ครับ เวลาเฮาดึงเชือกแล้วเนาะ นี่ครับ ตรงนี้มันจะตูด ตรงนี้มันก็อยู่ในแนวนี้นะครับ มันจะคาย ปล่อยเชือกนะครับ ปล่อยหูผ้าออกนะครับ บ่มีหยังนะครับ นี่ครับ ไต่เห็นชัดๆ เลยนะครับเนาะ ครับ สำหรับผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้นะครับเนาะ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ให้กำลังใจนะครับเนาะ เพื่อว่าที่สร้างสรรค์คลิปหรือว่าความรู้ใหม่ๆ แบ่งปันพี่น้องเฮานะครับเนาะ ฝากกดติดตามนำนะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีความรู้มาแนะนำนะครับเนาะ มีตัวอย่างมาแนะนำว่าใช้งานได้จริงเนาะครับเนาะ นี่ครับ สำหรับราวตัวบนนี่นะครับเนาะ ถ้าผู้ใดเอาเหล็กรางหน้าสามอย่างงี้ ตัวเดียวก็บ่จำเป็นนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้คือ ถ้ามีได้ก็ดีนะครับเนาะ เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับเนาะ เนี่ย ซื้ออยู่โรงเศษเหล็กนะครับเนาะ นี่ งบนี่ก็บ่กี่บาทนะครับเนาะ ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับเนาะ ก็สามารถใช้งานได้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ